ซีซ่า
เฮ้ย
นี่นี่พวกเรารู้ไหมวันเนี้ยสรุปแล้วลูกค้าเขาสั่งสินค้าเรานะพวกเราอะเตรียมตัวแพ็คของได้เลย
ได้เลยแม่งั้นเดือนนี้แม่เพิ่มค่าแรงให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอันนั้นอะไม่ใช่ปัญหาแม่จัดให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่น้องกลับมากับแม่อะหนูเห็นว่าน้องซึมๆอะแม่ว่าอะไรน้องหรือเปล่าอะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องนะ อืมแต่แม่อะพอจะรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าตอนที่แม่อะไปคุยกับลูกค้าน้องอะไปยืนมองรถ โอ้ยซีซ่าครับซีซ่ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน อ้าวซีซ่าทำอะไรลูก
แม่ครับรถคันนี้มันแพงใช่ไหม
มันก็แพงแหละลูกไปเหอะแม่รีบไปคุยงานลูกไป อืมแม่รู้แล้วเดี๋ยวชิวกับน้ำขิงอ่ะอยู่บ้านดูน้องนะชีต้าไปกับแม่ ไป
เอ้าแม่จะไปไหนอะ
เออเดี๋ยวแม่ก็กลับมา
อะไรของแม่อะ
นี่แหละชีต้ารถเนี่ยที่น้องอยากได้ไป เนี่ยชีต้าน้องอะอยากได้แบบนี้
อืมแบบนี้เหรอแม่ อืมก็เท่ดีนะ
อืมไป
พี่ชิวดูน้องดิ นั่งเงียบซึมเลยอะ
อืม
พี่ชิวไปดูน้องกันเถอะเผื่อน้องเป็นโรคซึมเศร้า
เฮ้ยบ้าตัวแค่นี้เองไม่เป็นหรอก
เฮ้ยไม่แน่นะเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะ
โหน้องมาตัวนิดเดียวเองจะได้ไปเครียดเออไปดูกันเถอะ
น้องเป็นไร
ไม่มีอะไรเจ๊
ไม่มีอะไรแล้วน้องจะซึมทำไมอ่ะ
ใช่ น้องอยากได้รถใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เออน่าเจ๊รู้แล้วกัน ทำไมมันสวยเหรอ
มันน่ารักอะเจ๊แต่น้องว่ามันแพงน้องเลยไม่กล้าบอกแม่
แล้วน้องมันแพงเหรอ
ใช่น้องคิดว่ามันแพงแหละแม่คงไม่ซื้อให้แน่ๆ
รอ แต่เจ๊ว่าก็ไม่แน่นะ
อืมใช่ใช่
ซีซ่า
เฮ้ย
น้องไปเร็ว
ไปดูเร็ว
แม่ครับซื้อมาเหรอ
อ๋อแม่ไม่ได้ซื้อมาหรอกแม่ไปขโมยมา อืม
แม่ซื้อมาซื้อมาให้หนูไง
ซื้อมาให้หนูเหรอครับแม่แต่หนูว่ามันน่าจะแพงนะ
มันก็แพงแหละซีซ่าแต่ซีซ่าอยากได้แม่ก็เลยซื้อมาให้
เห็นไหมเจ๊บอกแล้วว่าไม่แน่ อะไรก็เป็นไปได้
ใช่อะไรก็เป็นไปได้
จริงเหรอแม่ดีใจอ่ะ
โอ้โหดีใจขั้นต้องร้องไห้เลยเหรอ
ที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะดีใจแต่รถมันทับตีนหนูเนี่ย
เอ้าชีต้าทับขาน้องถอยถอยเร็ว
โห ก็นึกว่าซึ้งจะร้องไห้
โอเคไม่เจ็บแล้วน้องขอนั่งได้ไหมอะแม่
ได้สิมาขึ้นมานั่งเลย มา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 
ไปไปไป
พร้อมยัง
เอาแล้ว
จับไปแน่น้อง
หนึ่งสองสามไปไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลยเนี่ย
แม่ทำไมถึงซื้อให้น้องอ่ะ
อืมแม่บอกว่ามันแพงไม่ใช่หรอ
อืมมันก็แพงแหละแต่น้องอยากได้แม่ก็เลยซื้อให้เพราะแม่เข้าใจความรู้สึกน้อง
หรอแม่อืมแม่หนูขอถามอะไรหน่อยดีทำไมเวลาพวกหนูอยากได้อะไรแม่ถึงซื้อให้หรอ
ใช่ทั้งที่มันก็แพงอ่ะแม่
ก็เพราะว่าแม่เข้าใจไงเพราะว่าตอนเล็กๆอ่ะแม่ก็อยากได้ของเล่นเหมือนกันแหละแต่อาม่าไม่มีเงินซื้อให้แต่พอตอนเนี้ยแม่พอมีกำลังที่จะซื้อให้พวกเราอยากได้อ่ะแม่ก็เลยซื้อให้เพื่อที่จะทดแทนสิ่งที่แม่ขาดไปตอนเด็กๆไง ก็เพราะว่าแม่เข้าใจดีว่าเวลาพวกเราอยากได้อะไรอ่ะแล้วมันเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งอ่ะพวกเราก็ช่วยแม่ทำงานด้วยแม่ก็เลยซื้อให้พวกเราไง
โหแม่ซึ้งเลยอ่ะ
อืมใช่แม่พวกเราขอบคุณแม่นะงั้นเดือนเนี้ยขอเงินเดือนเพิ่มนะแม่เป็นสองเท่าอ่ะ
อืมแม่หนูอยากได้ไอโฟนสิบสามอ่ะ
ใช่อยากได้กล้องฟิล์มเหมือนกันนะแม่
ตลกแล้วไปเลยไปเล่นกับน้องเลยไป
โถแม่พวกเราก็พูดเล่นเหมือนกันแหละ
อืมแม่แต่ได้ก็ดีนะ
งั้นพวกเราไปเล่นกับน้องกันนะ
อืมไปเร็ว
เล่นด้วยเฮ้ยเอากี่บ้างดิ เฮ้ยเอากี่บ้างดิ
นี่แหละความสุขของแม่
เฮ้ยขอลองขี่บ้างดิ
เฮ้ยมากี่มากี่มากี่มา
เออลองขี่บ้าง เอาขี่ขี่ก่อนเลย
เอาเจ๊ก่อนเลย
ไปไป ไปหลบมาหลบมานี่พี่
เออ
เฮ้ย
Can we be more than friends just for once? Yeah, you, you make me wanna try. Yeah, you turn my lows into my highs. Meet me after midnight at your house with all your friends. Tell me we'll be alright. We got no doubts into the weekend. Don't wanna wait, don't wanna waste time. It's taking by. Me.